สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบ <laughs> ผมกำลังแพ็คนะครับ แพ็ค ท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ อ้อยแดงญี่ปุ่นนะครับ ของพี่โจ เอ้ย พี่จอนที่ส่งมาให้ผมนะครับ พี่จอนคนที่ รู้จักกับ คน มีฐานะคนหนึ่งที่มีพันธุ์อ้อยพันธุ์เนี่ยนะครับ ที่ปลูกไว้หลังบ้านเขาเนี่ย แกส่งมาให้ผม คราวนี้ผม แกส่งมาให้ผมเยอะ ผมก็เลยปลูกไม่หมดหรอกครับ มันเยอะมากเลย ผมก็เลยจะ แบ่งปันกันต่อไปนะครับ ก็ สำหรับใครที่ส่งชื่อที่อยู่ให้ผมครบนะครับ รายละเอียดครบนะ ชื่อที่อยู่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครบ นะครับ ก็ผมก็ส่งให้ทุกคนเลยนะครับเนี่ยผมก็ส่งให้ทุกคนเลย ส่วนใครที่ส่งแต่ชื่อ เนี่ย บางคนไม่ส่งชื่อก็ไม่ส่ง ส่งแต่ที่อยู่มาให้ แล้วก็มีเบอร์โทร อันนี้มันส่งให้ไม่ได้นะครับ มันต้องมีชื่อ มันต้องมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ผู้รับพัสดุนะครับ ต้องมีให้ครบนะครับ เพราะนั้นมันขนส่งไม่ได้นะ เพราะนั้นก็เลยต้อง แล้วผมต้อง ผมจะไปทำงานอย่างอื่นผมแล้ว ผมวันนี้ ผมก็เจียดเวลานะ ไปส่งให้นะครับ ก็อันนี้ ของ อืม ของ เดี๋ยวไล่ก่อน อันนี้ของคุณขวัญชัยนะ ขวัญชัยแล้วก็สมใจ ถ้าผมจำชื่อผิดนะ จำชื่อถูกที่ <laughs> เออ เนี่ย อันนี้ของท่านหนึ่งนะ คุณสมใจหรือขวัญใจนะเนี่ยผมจำ แล้วก็ของ นั่นแหละครับนี่สองคนละ อันนี้ของ พี่รังสรรค์นะครับ อันนี้ของพี่ณัฐวัฒน์นะครับ อันนี้ของพี่อุบลรัตน์นะครับ อ่ะครบละห้าห้าคนครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแพ็คใส่กล่อง นะครับ ก็ได้กันไปก็ เยอะ เยอะมากน้อยตามสัดส่วนนะครับ <laughs> ของพี่อุบลรัตน์นี่คือก็คือพี่สวนสบายดีชาแนลนะครับ นี่สวนสบายดีชาแนลนะครับ แก ได้ไปเยอะหน่อยนะครับ ของพี่ณัฐวัฒน์นี่ ก็ได้ไป ก็พอๆกันนะครับ แต่กล่องมันเล็กกว่านี้ผมจะปาดกล่องอีกนะ ก็ เหมือนแกไม่ค่อยอยากได้อะ แกขี้เกียจปลูกเหมือนกัน <laughs> แกอ้อยคั้นน้ำไร้สมใจนะครับ ช่อง YouTube นะครับ อ้อยคั้นน้ำไร้สมใจ ผมถามว่า เอ้า พี่ พี่ พี่จะเอาด้วยไหมเนี่ย แกบอกว่าไม่ ไม่เป็นไร ถ้ามีน้ำใจก็ส่งมา ก็ไม่ต้องส่งมาเยอะหรอก บอกไม่ บอกผมไม่ต้องส่งไปให้แกถึงสามถึงห้าสิบท่อนหรอก แกว่างั้น แม่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมจะแพ็คต่อนะครับ ใครที่ยัง อยากได้ แต่ส่งชื่อที่อยู่ไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> เพราะผมตอบถามกลับไปก็ไม่ตอบกลับมาอย่างเงี้ยก็ ผมก็ ก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงเนาะครับก็โอเคก็ได้ห้าคนนี้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมแพ็คก็ไปส่ง อาบน้ำแล้วก็ต้องไปทำงานสวนต่อครับ เนี่ยสละเวลาเนี่ยสละเวลาไปให้นะเนี่ย โอเคแพ็คต่อนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ